สวัสดีค่ะพบกับเฟย่า แฟมิลี่อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมแปลกๆนะคะ จากเซเว่นอีเลฟเว่นตื้อดึงนะคะ คือ จะมีขนมอะไรคะเป็นแบบขนมที่แถมพวงกุญแจดาบพิฆาตอสูรนะคะ มี 4 ตัวด้วยกัน คือทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึอิโนสุเกะค่ะ แต่พี่ยังไม่รู้เลยว่าขนมอะไร เรามาแกะกลั่น เอ้ย เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเฟย่า แฟมิลี่ด้วยนะคะ เฟย่าให้เวลา 10 วินะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาแล้วกดแล้วใช่ไหมคะงั้นไปดูกันเลย เฟย่าให้ทายค่ะว่ารูปอะไร เฟย่าว่าน่าจะเป็นเนซึโกะเฟย่าอยากได้เนซึโกะ ขนมอันนี้หรอ เนซึโกะเนซึโกะนี่ค่ะเป็นเนซึโกะ จัง เนซึโกะจัง เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะมองไม่ชัดค่ะเพราะ เขาใส่ผิดด้านแน่เลยอะ อุ้ยเฟียค่ะมันก็เป็นจริงๆด้วย นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นสีเงินเงินอย่างนี้เลย เท่มาก มันไม่เหมือนภาพเลย มันไม่เหมือนภาพจริงๆค่ะ <laughs> ไม่เหมือนเลยสักนิด ไม่เหมือนเลย นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมขนมกันดูค่ะ รสอะไรนะ น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะสีชมพู คือด้านนอกมันจะเป็นเหมือน เกล็ดน้ำตาลอะ เกล็ดน้ำตาลสีชมพูสตรอเบอรี่ด้านในเป็นมาร์ชเมลโล่ค่ะ อร่อยมากค่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเขาอ่านว่าอะไรอะคะ
Pop
Pop Candy หรือเปล่า
Pop in your เดี๋ยวมานี่สิ อ๋อไม่เห็น
นี่ค่ะ
Lollipop and Fission Pop อมยิ้มพร้อมผงน้ำตาลกลิ่นสตรอเบอรี่
ไม่ใช่ผงน้ำตาลค่ะผงปอแปะนะถ้าฟิวย่าดู ไม่บอก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
มันเป็นผงน้ำตาล
เดี๋ยวเฟย่าจะเสกให้มันแกะเองด้านล่างนะคะโอ้มันก็กึยมันก็กึยมันก็กึยเพียง <laughs> นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะที่เหมือนแบบ มันเป็นแบบ ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะคะ แต่เฟย่าไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงงงมาก นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ เจ๋งมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ทำได้ยังไงเดี๋ยวเรามาลองกินตัวขนมของมันกันนะคะ
หลายคนอาจจะเห็นผมพูดถึง
นี่ค่ะ
เว่ยอยู่บ่อยๆนะครับ วันนี้
มันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะน่ากินมากอุ้ยน่ารักมาก คือตอนนั้นนะคะเข้า บิ๊กซีน้อยแถวบ้านเฟย่านะคะนี่ค่ะ ของเฟย่าได้กินนะเอาจริงๆอะแต่เมื่อวานเฟย่าก็กินไปนะเอ้ย วันพฤหัสก่อนนะคะเฟย่าก็กินไปเอ้ยไม่ใช่พฤหัสสิโอ๊ยสมองเบลอหมดละ คือวันเสาร์อาทิตย์ก่อนนะคะเฟย่าก็กินไป แล้วเดี๋ยวเฟย่าจะกินกันนะมันชมพูอ่อนๆใสๆสวยมากค่ะเดี๋ยวจะลองกินนะคะเหมือนลูกแก้วเลย ละลายแล้ว น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่อ่อนๆนะคะ เฟย่าจะจิ้มผงบอแบนนะคะสีเหลืองสวยมาก สีเหลือง จะจิ้มเลยนะคะ นี่ ไปซื้อได้นะคะ ไม่แพงไม่แพงเฟย่าว่าไม่เกิน30อ่ะ หรือไม่ก็ไม่เกิน40เดี๋ยวจะลองกินนะคะ ซ่ามาก อร่อยค่ะ เฟย่าแบบไอ้ลูกอมมันเป็นรสสตรอเบอรี่ที่แบบไม่ มั่นใจว่ามันเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่าเพร เพราะว่ารสสตรอเบอรี่มันแบบค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยรู้รสเลยอะค่ะ แต่ว่ามันก็อร่อยนะ สวยด้วยมันลูกแก้วเลยค่ะ ชิ้นต่อไปกันเลย อร่อย แต่มันจะออกสตรอเบอรี่อ่อนๆหน่อย ต่อไปนะคะมันจะเป็น ขนมค่ะเซเว่นหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบ คือแบบ อันนี้มันจะเป็นแบบอุ้ยตื่นเต้น คือมันจะเป็นแบบพูดไม่ถูกแล้วตื่นเต้นวันนี้นะคะ สีแดงตัวนี้นะคะ เหมือนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ จะเป็นรสสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นรสแอปเปิ้ล แล้วอันเนี้ย เราให้ชิมค่ะว่าเป็นรสอะไร เขาไม่รู้ เราต้องชิม ถ้างั้นเราถึงจะรู้นะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบ ให้จดอะไรสักอย่างไม่รู้ อันนี้เป็นอันตรายก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเขาเขียนไปงั้นๆแหละค่ะ เดี๋ยวพี่จะลองแกะดูนะคะ เฮ้ยสกอตเทปอยู่ตรงนี้เบีย เฮ้ย เดี๋ยวนะ กระดาษอะไรอะคะ เดี๋ยวเฟย่าจะลองอ่านนะ ซองมันเป็นอย่างนี้นะคะ ซองเป็นอย่างเงี้ย ลูกอมมันเนี่ยซองเป็นอย่างเงี้ย ซอง มันมีสกอตเทปติดตรงไหนอีกเปล่า อ๋อนี่ไง อีกอันนึงสกอตเทป เฟียมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำมันใสมาก อุ้ย โอ้ นี่มันสวยมากอุ้ยสวยมาก เฮ้ย ถ้าแบบเอาเจลาตินมาใส่ตรงนี้แล้วก็พอเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเปิดออกมาก็กินอย่างนี้ได้เลยนะคะ เฮ้ยเจ๋ง สงสัยที่เฟย่าดูเขาทำอย่างนั้นแหละ ตอนแรกเฟย่านึกว่าแบบให้สุ่มว่า แบบเหมือนแบบตอนแรกเฟย่าดูนะนึกว่าแบบให้สุ่มว่าเปิดออกมามีตัวสีนี้ไหมอ่ะ ตอนแรกเฟย่าคิดอย่างนั้นพอมาดูนะคะ ไม่ใช่เหมือนที่เฟย่าคิดเลย นี่ กลิ่นเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยค่ะ พอกลิ่นรวมๆกันลองดม กลิ่นเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้รสสตรอเบอ รี่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ strawberries ทุกคนอ่านไม่ออกใช่ไหมคะเฟียดูตามสีเอา ที่จริงอะเฟียไม่รู้หรอกเฟียถามคุณพ่อเอา เดี๋ยวนะคะ เขาบอกว่ารสนี้ อุ๊ย สีเขียวติดมาด้วย รสนี้รสอะไร เดี๋ยวเฟียจะลองชิมดูนะคะ ก็เลย
โคลา
เท่าไหร่อ่ะ
โคลาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
เหมือนนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เหมือนโคลา
มันมีความของโคลาด้วยนะคะ แต่เฟย่าก็ไม่มั่นใจ มันแบบไม่ใช่แบบ เป็นแบบรสโคลาแบบชัดเจนอะมันเป็นเหมือนแบบมีรสโคลาแล้วมีอะไรผสมอะ เฟย่าไม่มั่นใจอะ แต่มันหอมมากค่ะ มันอร่อยมาก น่าจะเป็นรสโคลาผสมพีชหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะนะคะ เดี๋ยวเฟย่าไม่มีเฉลยใช่ไหม เดี๋ยวเฟย่าขอลองอ่านวันนี้ก่อนมันคืออะไร <laughs> มันเยอะมากเลยอ่ะ
พวกนี้แหละค่ะ เป็นขนมเยลลี่เจลาตินกลิ่นแอปเปิลสตรอเบอรี่และ butter วานิลา ตัวที่กินเมื่อกี้คือ butter วานิลา
butter วานิลาคืออะไร
ผสมน้ำสับปะรด
butter วานิลา เฮ้ยว่าอยู่ทำไมมันรวมๆกันเดาไม่ออกเลยอะ
มันจะมีแอปเปิลสีเขียว สตรอเบอรี่สีแดง แล้วก็ butter วานิลา ผ
butter วานิลา
สมน้ำสับปะรดด้วย butter วานิลาผสมน้ำสับปะรดตัวนั้นอะตัวสีเหลืองๆอะ
อุ้ยเฟียเดาไม่ถูก
ตัวสีเหลืองๆ
เพื่อนเพื่อนคะก่อนที่จะเฉลยนะคะ เพื่อนๆเดามาด้วยนะคะว่าเป็นรสอะไรก่อนที่เฟียจะเฉลยนะคะ butter วานิลา butter คืออะไรคะ
butter วานิลาก็คือวานิลาแหละ วานิลาแล้วก็มี
ผสมน้ำสับปะรด
สับปะรดด้วย
<gasps> เฟียเดาไม่ถึงการเลยสุดยอด แล้วพอน้องๆกินเสร็จนะคะ ว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีที่ปิดหรืออะไรนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นก้อนมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ปิดได้ไหม
นี่ น่ารักมาก ก็เลยค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ ตกลงรสตัวสุดท้ายเมื่อกี้นะคะคือ butter วานิลานะคะ ผสม น้ำสับปะรดนะคะ ใครอยากลองเดาดูไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเล เวนตื้อได้นะคะ น่ารักมากๆค่ะ นี่ แล้วทุกคนถ้าอยากกินเยลลี่เหมือนใน YouTube นะคะ ที่แบบ มันแบบเหมือนเป็นเจลาตินรูปหมีตัวเนี้ยค่ะ ไม่รู้ทำยังไง นี่ ก็เปิดตัวนี้ออกมาค่ะ ใครซื้ออะไรนะคะ เปิดตัวนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ใส่ผงเจลาติน คนคนคนเหมือนแบบทำเอาเป็นแบบทำเหมือนเจลาตินนั่นแหละค่ะ แบบใส่สีผสมอาหารเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเทใส่ตัวนี้นะคะ เทใส่ในนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ ได้อย่างนั้นเลยค่ะ ได้อย่างนี้เลยค่ะสีชมพูกินได้เป็นเยลลี่เจลาตินเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ แต่เฟย่าอย่าลองทำดูค่ะ เฟย่าต้องไปซื้อเจลาตินด้วย ก็เจลาตินคืออะไรอะเนาะ เจลาติน เจลาตินคืออะไร
ฝากเพื่อนๆด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเฟย่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ เอาเสียงให้ถูกนะคะเฟย่าแฟมิลี่นะคะไม่ใช่เฟย่าแฟมิลี่นะคะเฟย่าแฟมิลี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ช่องเฟย่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้กด subscribe ตรงนี้ บ๊ายบาย ลองมาเล่นดูนะคะ อร่อยสนุกค่ะ เขาบอกว่าเดาไม่ได้แน่ ต้องเฉลยเท่านั้น ถึงจะเดาออก